สวัสดีค่ะ วันนี้พามา อะไรเอ่ยเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปถ่ายข้างล่าง เทโดไปกับมาม่าไหม มีคนเดินไหมมาม่า ลูกชายก็มาด้วย มากับเพื่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายตรงนั้นให้ดูนะ ไปกันค่ะ ไม่ได้มานานแล้ว วันนี้ก็ถือโอกาสซะเลย เพราะว่าเป็นมื้อหยุดอีกมื้อนึง มื้อก็เฮ็ดงานจ้า เป็นจั่งใดบรรยากาศเลิศบ่ล่ะ เลิศมาก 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 บ่มีหยังหรอก ไปเบิ่งบ้านมาใหม่ค่ะ เพราะว่าจะอยู่กับหมู่นะคะ บ้านหลังงามนี่จะเป็นบ้านเก่า ฮู้บ่เท่าใด 120 ปีพุ้นน่ะพี่น้อง เป็นบ้านเก่า เป็นบ้านเก่า อยู่กับหมู่ค่ะ หมู่มีลูกสองคน ตี๋มีผู้หนึ่ง แล้วก็หมู่มาอยู่สองคน ทั้งหมดน่ะเป็นหกคนนะคะ ก็ซอยกันออกค่าบ้านค่าหยัง เพราะว่าบ่ซื้อ เพราะว่าตี๋น้อยเขาก็มีบ้านแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าตี๋มายก็มีแผนที่จะไปอยู่เมืองไทยอยู่นะคะ ถ้าลูกใหญ่ ลูกเต้าเหล่ากอใหญ่ก็สิพุ้นละประมาณนั้น เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนู้นนะคะ ไปกันค่ะ หรือเขาจะไปตรงใดก็คือขี้คร้านย่างเลยพี่น้อง โทรศัพท์ตกลงนี่ก็สิโดดจุ่มน้ำหมดแล้วพี่น้อง มึงดู ประมาณนี้ค่ะ สวยบ่ เข้าไปทางนั้นเนาะ เดี๋ยวสิพาย่าง <coughs> วันนี้เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ลงอีกนะคะ คุณพะเยาก็มาหลังบ้านมาถามนะ มาถามไถ่นี่แหละ ตี๋มายก็ไม่ได้ตอบแกนะคะ แกก็เลยว่า อ้าว อ่านแล้วทำไมไม่ตอบ แกว่าอย่างนี้เนาะ ตี๋มายก็แบบยุ่งๆ อยู่นะ ก็เลยว่าสิมาตอบทีหลังประมาณนี้นะพี่น้อง ไฮไฮ บ่ได้ยิงเด้อจ้า คันตี๋มายบ่ได้ตอบข้อความไผ หรืออีหยังจั่งใดก็ขอโทษขออภัย เพราะว่าบางทีเฮ็ดงานเปิดเบิ่งอาจจะบ่ทันได้ตอบนะ สิมาตอบทีหลังค่ะ ประมาณนี้ อันนี้คือท่าเรือเด้อ อันนี้คือท่าเรือเด้อพี่น้อง อันนี้คือท่าเรือจ้ะ ท่าเรือ ประมาณนี้ นี่นะคะ ว่าแต่ว่า <coughs> ค่ามัดจำค่าบ้านผู้ละ 22,000 พี่น้องเอ้ย บาทที่นี่ มันสิมาจ่ายแต่ค่าบ้านก็บ่ไหวเด้ ลางเทื่อก็ได้พี่น้องเนาะ ถึงแล้ว โอ้ เป็นตาวินหัวเลยพี่น้อง โอ้ น้ำขึ้นนะวันนี้นะคะ น้ำขึ้น นี่นะคะ น้ำขึ้น น้ำขึ้น เดี๋ยวคนของใจก็จะโทรมานะ คนของใจนะ สงสัยหลับยังไม่ตื่น โอ้ โอ้ย โอ้ ดูสิ สวยมาก นี่เลยค่ะ เราไม่ได้มานานแล้ว ทุกคนจำได้ไหม ที่นี่ที่ไหน ที่ตี๋มายพามานั่งซกมกซกเมกอยู่แถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย สวยมาก น้ำก็แรงนะคะ เวียนหัวนะ สิฮากแล้วค่ะพี่น้อง นะคะ ทักทายกันยามแลง ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3 กว่าๆ นะคะ เป็นยังไงคะ สวยบ่ ซูม ซูม ประมาณนี้นะคะ สวยมากๆ เลย นั่นหมู่ก็นั่งอยู่พุ้นละพี่น้อง พุ้นหมู่น่ะ เห็นบ่ ซกมกอยู่ คุณยายบรนาถ เรียกเพื่อนว่าคุณยายบรนาถนะคะ สืบทอดอสูร ประมาณนี้นะคะ สวยบ่ สวยบ่พี่น้อง เดี๋ยวตี๋มายสิย่าง ตี๋น้อยเขาคงสิเบื่อแล้ว เพราะว่าถ้าอยู่แต่ในบ้านทั้งวันทั้งวันก็ไม่ได้หรอก ต้องพาลูกออกมาข้างนอกสักนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็จะไปเก็บผลไม้กินอยู่ อยากกินอะไรเปรี้ยวๆ คันมือคันหยังสิได้เงินบ่น้อ ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เลยใครพี่น้อง ถูก 600,000 ก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> โอ้ มันแบบว่า มันคือมันขึ้นมันแรงนะคะทุกคน ตี๋มายก็จะอ้วก ตะรูตะรูตะรูนะคะ เห็นไหม ก็จะประมาณนี้ เสียงอะไร เสียงเป็ดน้ำหรือเปล่าเนี่ย อ๊อกแอ๊กอ๊อกแอ๊กเนี่ย จับมาเชือดใช่ไหมเนี่ย ประมาณนี้นะคะ เห็นไหม สวยมากๆ อยู่เมืองไทยเป็นจังใด เมืองไทยเป็นจังใด สำบายดีบ่ คึดฮอดตี๋มายบ่ ก็อย่าลืมส่งกำลังใจมาให้ตี๋มายเด้อ ตอนนี้เฮ็ดงานหลายค่ะ มีแฮงก็เฮ็ดงานนะคะ มื้อใดก็บ่รู้ว่าแฮงเฮาสิเบิดไปนะคะ รักใครชอบใคร สมองคิดยังไง ใจต้องการแบบไหน บอกไปเลยนะ อย่าเก็บไว้ทุกคน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้น่ะจะมีโอกาสได้บอกหรือเปล่า รักใครชอบใครก็บอกไปเลยเด้อพี่น้อง ผิดใจอะไรใครก็เคลียร์ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ อากาศมันสวย ลมก็แฮงแฮงพี่น้อง ลมแฮงคักนะคะ ตามจริงก็ฝนตกเด้มื้อนี้นะคะ เพิ่งออก เพิ่งมาแดดนี่แหละนะ เพิ่งจะแดดนี่แหละ ถ้าที่เมืองไทยก็จะประมาณ 2 ทุ่มนะ 2 ทุ่ม ประมาณนี้ เขามาตกปลาซิดเบ็ดกันแล้ว โอ้ คลื่นแรงมากเลยค่ะทุกคน คลื่นแรง เขาไม่ใช่คนนอร์เวย์นะคะ เขาเป็นคน เขาเรียกว่าโปแลนด์นะคะ นี่ คนต่างชาติก็มาอยู่อาศัยอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์กันเยอะแยะเลยนะคะ มาทำงานก็มีนะคะ ส่วนมากจะมาทำงานมากกว่า ผู้หญิงก็จะมาหาผัว มาหาผัวนะคะ วิ่งกันหน่อย วิ่งกันหน่อย ที่รัก เธอวิ่งกันหน่อย เออ นะคะ คุณยายคนนั้นก็นั่งเฮ็ดเซเวอยู่นั่นเลยค่ะ นางพญาหียุ่ม <laughs> ประมาณนี้นะคะ ทุกคน สวยมาก โอเคเนาะ จังใดตี๋มายก็ขออวยพร FC ทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ไปไสมาไสอยู่หม่องใดก็มีแต่คนฮักคนเมตตา ค้าขายหยังก็ขอให้รุ่งให้เรืองนะคะ ขายดิบขายดีนะคะ สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนทางนี้ก็จะเฮ็ดงานไปนะคะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ตี๋มายกับลูกก็จะไปเยือนเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ประมาณนี้นะคะ โอ้ย นาฬิกาเลยตั้ง 14,000 18,000 โอเคนะคะ เจอกันนะคะในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ตี๋มายขอลากันไปก่อน บ๊ายบายค่ะ